การปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็การไถ่ชีวิตสัตว์นี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้แล้วก็มาแนะนำกันครับ เจตนาท่านดีอยู่แล้ว อยากจะปล่อยสัตว์น้ำให้มีอิสระเนี่ยมันมันเป็นบุญอยู่แล้วด้วยเจตนานะ แต่ด้วยบางคนเนี่ยจะไม่ทราบเนี่ยเขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ไปปล่อยสัตว์บางประเภท จนมันไปกระทบเรื่องของระบบนิเวศขนาดนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันครับ ปล่อยสัตว์น้ำยังไงให้ได้บุญล่ะ เอาเริ่มกันหลักอย่างนี้ก่อน เราจะต้องไม่ปล่อยสัตว์น้ำที่เป็นสายพันธุ์ต่างถิ่น เนี่ยเช่นข้างหลังผมนี่ปลาซักเกอร์นะครับที่มันไปที่ไหนวอดวายที่นั่นนะครับไปถึงระบบนิเวศนะมันไปกินลูกปลาตัวอื่นด้วยดูดหมดอะคุณคิดดูว่าขนาดเลี้ยงมันในตู้ปลาเนี่ยมันดูด ขี้ฝุ่นขี้ตะไคร่หมดแล้วแล้วปลามันไม่ดูดหมดแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน alien species เหมือนกันปลาซักเกอร์นี่มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับจากกรมประมงเขาบอกมาปลาดุกบิ๊กอุยเงี้ย ไปปล่อยไม่ได้นะฮะไปปล่อยไม่ได้ไม่ควร ห้ามเลยดีกว่าอ่ะห้ามเลยอย่าไปปล่อย นะเต่าญี่ปุ่นหรือว่าเขาเรียกเต่าแก้มแดงอันนี้ก็เอาไปปล่อยไม่ได้ตะภาพไต้หวันหลายๆสัตว์เอาง่ายๆเราคิดง่ายๆเออสัตว์ชนิดนั้นมันเป็นสัตว์ในท้องถิ่นนั้นหรือเปล่านะเราเอามาจากไหนล่ะถ้าเราไปซื้อมาจากต่างประเทศหรือไปซื้อจากร้านที่เขาขายสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ยเราก็ย่อมจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีอยู่ข้างบ้านเราแน่ แล้วเราจะไปปล่อยในสวนข้างบ้านเราเนี่ยไปปล่อยลงน้ำเราเนี่ย มันใช่หรือเปล่าตัวมันอยู่ได้หรือเปล่าหรือถ้าตัวมันอยู่ได้เนี่ยมันไปทำลายไอ้ตัวเก่าที่มันยังอยู่หรือเปล่า นะฮะ อย่าปล่อยสัตว์น้ำสายพันธุ์ต่างถิ่นลงไปในน้ำ แล้วควรปล่อยอะไรก็ตรงข้ามกันแน่นอน นะปล่อยสัตว์น้ำสายพันธุ์ไทยนี่ปลาสวายปลาตะเพียนปลากรายปลาช่อนปลาไหลปลาดุกนาคนละเรื่องกับปลาดุกบิ๊กอุยเมื่อกี้นะปลาดุกนานี่ก็เป็นสัตว์น้ำสายพันธุ์ไทยอยู่แล้วปลาบูทรายปลาหมอกบ นะแต่ว่าโอเคละสัตว์เหล่านี้ปล่อยได้นะปล่อยได้สายพันธุ์ไทยแน่นอนแต่ก็ต้องปล่อยอย่างมีความรู้นะ ปลาสวายเงี้ย ถ้าคุณไปปล่อยในคลองแคบๆเนี่ยตายนะครับ ตอนที่เขาโตมาเนี่ยเพราะเขาตัวใหญ่ไงใช่ไหม ต้องควรจะไปปล่อยในแม่น้ำในลำคลองที่ลึกๆหน่อยนี่ปลาสวายอ่าอย่างกบ กบนี่ก็บางคนก็เอาไปปล่อยลงแม่น้ำเลยนั่นก็ตายเหมือนกัน หาปลาลิงขึ้นไม่ได้อะบางตัวนี่เห็นน่าสงสารมากตะเกียกตะกายจนเป็นแผลไปหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ปล่อยได้นะปล่อยได้แต่ก็ต้องเลือกปล่อยให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะฮะอ้าวสั้นๆครับเอามาฝากกันสำหรับปล่อยสัตว์น้ำยังไงให้ได้บุญก็เป็นเรื่องที่ดีครับเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้เข้าไปอีกนิดนึงจะได้ทั้งบุญแล้วก็ไม่กระทบเรื่องของระบบนิเวศของประเทศไทยเรานะครับ